ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม BOOMZ Origin นั่นเอง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่มกาชานะครับ จะเป็นกาชาอาวุธ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 100 ใบนะครับ ซึ่งผมจะสุ่มตู้อาวุธนะครับ ซึ่งผมอยากได้อาวุธม่วงทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้อันไหนก็ได้นะครับ จริงๆของม่วงเนี่ยผมอยากได้หมดเลย หรือว่าอาวุธฟ้าอยากได้มีดอันนี้นะครับ มีดพยาบาลนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแหวนนี่ครับ พวกแหวนที่เป็นมานี่ครับ มารจู่โจมนี่ครับ หรือว่าจะเป็นแหวนเพลิงเข้มข้น อันนี้จะเป็นแหวนที่เน้นด้านการโจมตีนะ ผมอยากได้ของฟ้าประมาณนี้ ซึ่งผมเตรียมมา100ใบ ก็คือถ้าผมได้ไอ้มีดพยาบาลเนี่ย หรือว่านาลีนะครับ อิฐแดงเนี่ย ผมก็จะไม่ได้เปิดต่อนะ หรือว่าถ้าได้ของม่วงผมก็อาจจะหยุดเลยนะครับ ซึ่งผมจะเก็บไว้เปิดตอนของทองเข้าหรือว่ามีกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็มีกิจกรรมอยู่นะ กิจกรรมเปิดกาชาปอง จับอาวุธสะสมนะครับ เปิดครบ100ก็จะได้ฉายานะครับ เปิดสัตว์เลี้ยงครบ100ก็จะได้ฉายานะครับ แต่ว่าฉายามันไม่ได้ถาวรนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม 100ใบนะ เมื่อเราเปิดครบ100เนี่ย เขาจะการันตีของฟ้าถึงม่วงแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอเค ครั้งที่1ครับผม 10ใบแรก ปึ๊บ โป้ง โอ้ ได้สร้อยนะครับ สร้อยฟ้า แต่ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับ โอเค เปิด7ชิ้นจะการันตีของดีเยี่ยมนะครับ โอเค ไปลุยต่อนะครับ ปึ๊บ ใบที่20นะครับ ขอแจมๆหน่อย โอ้ ได้สร้อยลักนะครับ ไอ้สร้อยพลังงานนะครับ สร้อยเด็ก โอเค ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ไป ครั้งที่3นะครับ ใบที่30ปึ๊บ โอ้โห ได้อาวุธเขียว2ชิ้นนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ครั้งที่4นะครับ หวังว่าจะได้พวกอาวุธฟ้าอาวุธม่วงมาใช้บ้าง ขอดีๆ ได้นาฬิกานะครับ นาฬิกาลัก นาฬิกาคินะครับ โอเค เปิดไปแล้ว4ครั้งนะครับ อาวุธม่วงยังไม่มา อาวุธฟ้ายังไม่มานะครับ ไปครั้งที่5มาไหม ปึ๊บ อุ๊ย ได้ปืนใหญ่ แต่ว่าปืนใหญ่อะผมมีแล้วนะครับ โอ้ แต่ได้นาฬิกากับสร้อยมาเพิ่มนะครับ โอเค เอาไว้ก่อนนะครับ ครั้งที่6 โอ้พอเปิดได้ของฟ้าแล้วมันรีการันตีเลยนะเนี่ย โอ้โหได้แหวนได้อันนี้คุ้มนะครับ ไป ครั้งถัดไป จะได้หรือเปล่า โอ้โหได้แหวนอันนี้นะครับแหวนเด็ก โอเค ผมอาจจะเปิดให้หมดไปเลยนะครับ100ใบแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยดอง ปึ๊บโอ้โห พวกแหวนพวกสร้อยมาเยอะนะครับแต่ว่าไอ้ที่ต้องการนะมันไม่มาเลยนะครับไป20ใบสุดท้ายนะครับ ได้เป็นกำไลเป็นแหวนอันนี้เป็นแหวนลักนะครับ นาฬิกาลัก ลุยต่อครับผมใบสุดท้าย10ใบสุดท้าย ปึ๊บออกมาเป็นโอเคเป็นแหวนอันนี้นะครับ ก็ถามว่าเป็นไงบ้างก็เกลือนะครับ ค่อนข้างเกลือเลยตอนนี้ แล้วก็ไปรับของนะครับ นี่เราเปิดไปทั้งหมด100ครั้งนะครับได้ฉายามานะครับ ถ้าอยากได้ของตุกๆเนี่ยต้องเปิด 2,000 ครั้งเลยนะครับซึ่งมันเยอะมาก โอเค ก็เดี๋ยวมาดูของที่ได้นะครับของที่ได้เนี่ย ก็จะเป็น พวกสร้อยพวกแหวนทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 อันนะครับแล้วก็ อาวุธเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยผมมีแล้วนะถาวรครับอันนี้ผมก็คงจะย่อยทิ้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ผมเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะมาเปิดกาชาให้ดู100ครั้งเพื่อการตัดสินใจนะครับ ก็เนี่ยคือไม่คุ้มนะครับใครที่จะหาซื้อเปิดผมไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าไม่มีกิจกรรมแบบเปิดครบ100ใบ200ใบแล้วได้ พวกของ ที่เป็นของม่วงมาเนี่ยก็ไม่ควรเปิดก่อนนะควรจะดองไว้โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ